จะมาแนะนำ อุปกรณ์ในการทำการทดลองนะครับ หนึ่ง สายอากาศ สอง สายนำสัญญาณ สาม สาย ยู เอส บี สี่ หัว เอส เอ็ม เอ ห้า เครื่อง Network Analyzer ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเสียบเครื่อง Network ก่อนนะครับ แล้วเราจะเข้าไปที่โปรแกรม วี เอ็น เอ View นะครับ แล้วเราจะเข้าไปที่ Device เราไปเลือกที่คอมสามนะครับ หน้าจอจะขึ้นแบบนี้นะครับ ส่วนหน้าจอเครื่อง Network จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะเข้าไปตั้งค่านะครับ ไปที่ Device แล้วเข้าไปที่ Sweep นะครับ อันแรกนะครับ เราจะตั้งค่าไปที่หนึ่งร้อย อันที่สอง เราจะตั้งค่าไปที่ สี่พันหนึ่ง นะครับ อันที่สาม เราจะตั้งค่าไปที่ หนึ่งร้อย นะครับ ส่วน Output Power นะครับ จะตั้งไว้ที่ ศูนย์ เดซิเบล นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาทำการ calibrate หัวนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะไปที่ Type นะครับ ไปตั้งค่าเป็น ที แอนด์ อาร์ นะครับ แล้วเราจะไปที่ตรงนี้นะครับ ตั้งค่าให้เป็น เอส หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการ calibrate หัวนะครับ เราจะเอาหัวเชื่อมมาใส่ก่อนนะครับ หัวที่หนึ่งที่เราจะ calibrate นะครับ คือหัวช็อตนะครับ แล้วเราก็เอาไปใส่นะครับ แล้วกดไปที่ช็อตนะครับ รอมันขึ้นให้เสร็จก่อนนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราจะถอดหัวช็อตออก หัวที่สองนะครับ ก็คือ หัว Open นะครับ เอามาใส่นะครับ แล้วก็กดไปตรง Open นะครับ พอหัว Open เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาถอดหัว Open นะครับ อันที่สามนะครับ คือหัวโหลดนะครับ เราจะทำการใส่หัวโหลดนะครับ แล้วก็กดไปที่โหลดนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาหัวโหลดออกนะครับ แล้วก็เอาสายอีกสายหนึ่งนะครับ มาใส่ เพื่อจะการเพื่อจะวัด ค่าว่ามันทำงานได้จริงได้ไหมครับ แล้วเราก็กดไปที่ True นะครับ พอ True เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดไปที่ Apply ครับ หลังจาก Apply เสร็จนะครับ เรายังไม่ต้องถอดสายออกนะครับ แล้วเราไปดูที่กราฟนะครับ ถ้ากราฟเป็นเส้นตรงแบบนี้ ถือว่าเอาไปใช้งานได้นะครับ ต่อไปคือขั้นตอนการทดลองนะครับ ของใบงานที่แปด การวัดหาค่าความชื้น กระดาษ A สี่ ผ่านคลื่นความถี่ไมโครเวฟนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเอากระดาษแห้งมาวัดค่าก่อนนะครับ เราจะแล้วเราจะบันทึกค่ากราฟนะครับ ต่อไปเราจะเอากระดาษเปียกมาหาค่านะครับ พอได้กราฟแล้วเราจะบันทึกหน้าจอนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะเอากราฟของกระดาษเปียกและกระดาษแห้งมาทาบกันนะครับ เพื่อหาจุดแตกต่างที่สุด เราจะเอาความถี่ตรงนั้นไปใช้งานนะครับ ต่อไปปรับความถี่ที่หามาได้เมื่อสักครู่นะครับ เราจะมาวัดกระดาษแห้งสิบครั้งนะครับ เพื่อหาค่า เราจะดูค่าตรงนี้นะครับ ค่า ดี บี ตรงนี้นะครับ เราจะทำแบบนี้ ให้ครบสิบครั้งนะครับ เพื่อ เราจะเอาค่าไปลงในใบงานนะครับ ต่อไปเราจะ วัดกระดาษเปียกนะครับ เราจะทำเหมือนกระดาษแห้งให้ครบสิบครั้งนะครับ แล้วก็นำค่า ดี บี ตรงนี้ไปบันทึกลงใบงานนะครับ ต่อไปเราจะเอาค่า ดี บี เอ็ม ที่เราหาได้เมื่อสักครู่ มาแปลงเป็นมิลลิวัตต์นะครับ โดยใช้ เว็บนี้นะครับ ในการแปลงค่า พอเราได้ค่ามิลลิวัตต์แล้วนะครับ เราจะเอาค่า ดี บี เอ็ม แล้วก็ค่ามิลลิวัตต์ไปพอตกราฟใน Excel นะครับ เพียงเท่านี้ก็จะขอจบรายงาน ที่แปดนะครับ ขอบคุณครับ